ค่ะร้านพูลุนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะล้อเพิ่งลงใหม่เมื่อกี้เลยนะคะ มาอัปเดตให้ชมนะคะแม็กอีแบนนะคะ หลักพันนะคะ นี่ค่ะมีสีเทากันยางปี 22 นะคะล้อเหมือนเบิกใหม่ค่ะนะคะแม็กเวลยางนิโตะนะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ หลักพันเท่านั้นแม็ก RE 30นะคะยางปี 24 นะคะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ นี่ก็หลักพันค่ะแม็กเวลออฟลึกเงาๆเลยนะคะ ยางปี 20 ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็หลักพันเท่านั้นนะคะแม็กเวลเงาเงาชุดนี้ยาง 25 60 18 ปี 20 นะคะ นี่ก็หลักพันค่ะ ดอกยางแน่นๆนะคะ TE 37ใครหานะคะ ยางปีใหม่ๆนะคะ หลักพันเลยนะคะ นี่ค่ะมาชมกันเลยนะคะ ที่ชุดแรกค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กอีแบนกว้าง 8.5 4 ลูกออฟ40 นะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ยางหน้า 235 40 18 คู่หลัง 265 35 18 ปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กอีแบนนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าใส่ไปแค่ไม่กี่เดือนนะคะ มาถอดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะล้อยังใหม่ ๆ อยู่นะคะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะล้อสีเดิมนะคะ เอาไปคือเหมือนเบิกล้อใหม่เลยนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ยางเป็นยางปี 22 นะคะ นี่ค่ะแม็กอีแบนค่ะนะคะยาง 255 50 18 ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะสำหรับใครหาล้อสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะล้อสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ 19,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ยางปี 22 ค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กเวลนะคะล้อเงาเงายางนิโตะ255 50 18 ปี 20 นะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปใช้กันยาวๆเลยนะคะ ยางนิโตะค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็ก RE 30 ชุดนี้นะคะ ยางปี 24 นะคะ ยางปี 24 ค่ะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ ตุ่มหน้ายางยังติดอยู่เลย ราคาเพียง 8,900 บาท ได้ล้อแม็ก RE ล้อสวยๆ สีเดิมแบบนี้เลย ยางปี 24 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ แน่นทุกเส้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาท แม็ก RE 30 ยางปี 24 นะคะ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะล้อ RX7 ค่ะนะคะแม็กเวลออฟลึกนะคะ นี่ค่ะล้อเงาเงาๆเลยนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะแม็กเวลนะคะออฟลึกนะคะล้อเงาเงาๆนะคะ ยางแบบนี้เลยยางเซ็ตนะคะ ยางหน้า 235 45 18 คู่หลัง 265 40 18 นะคะ ปี 20 ค่ะนะคะ ดอกยางยังเยอะอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะล้อเงาเงาๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ก็ล้อเงาเงาๆนะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ยางปี 20 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางเยอะแบบนี้เลยนะคะ ราคาเอาไปเพียง 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทสำหรับใครอยากได้ TE 37นะคะ ยางปีใหม่ๆนะคะ ยาง 265 60 18 ค่ะ ชุดนี้ยางปี 21 นะคะ ดอกยางแน่นๆเหมือนเดิมค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ยางปี 21 นะคะ 7,900 บาท อันนี้คืออัปเดตสำหรับที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อัปเดตที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากจะมาเทิร์นนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวขอ รีวิวอันนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ แบบนิสโมนะคะ สีเทานะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไป 4,900 บาทนะคะ 4,900 บาทนะคะสำหรับล้อเปล่านะคะ เดี๋ยวจะอัพอันไหนที่ราคาไม่แรงให้ดูก่อนนะคะ ที่เทิร์นมาราคาไม่แรง ชุดนี้ค่ะแม็กเวลล้อเงาเงาๆนะคะ ชุดนี้นะคะก็ราคาเอาไป 4,900 บาทค่ะ ชุดนี้ค่ะแม็กเวลนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะเอาไปราคาอยู่ 3,900 บาทนะคะ สำหรับล้อเปล่านะคะ ราคาไม่แรงนะคะ เผื่อใครหานะคะ แล้วก็มี RP ชุดนี้ 4,900 บาทค่ะ นะคะสำหรับใครหาราคาไม่แรงนะคะสำหรับล้อเปล่านะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ